สัปดาห์นี้ที่ POP TV Pop Special อังคารที่ สิบ จัดเต็มความบันเทิงวันหยุดไปกับรายการพิเศษ ที่เราได้ชวน สาม หนุ่มหนึ่งสาวแห่งบ้าน เค พี เอ็น อย่างน้ำหวาน ผู้ชนะเลิศจากเวทีการประกวด เค พี เอ็น Award ครั้งที่ สิบสาม The Battle Series และรองผู้ชนะอันดับหนึ่งอย่างหนุ่มขวัญ พร้อมด้วย สอง หนุ่มพิธีกรแห่งรายการ เค พี เอ็น Live อย่างหนุ่มเพชรและหนุ่มเพิร์ดไปร่วมทำกิจกรรมสนุกๆกันที่โบนันซ่าแอดเวนเจอร์พาร์คเขาใหญ่ พร้อมพูดคุยแบบเป็นกันเอง ในบรรยากาศสบายๆ ที่งานนี้บอกได้คำเดียวว่า Exclusive สุดๆ หาชมที่ไหนไม่ได้แน่นอน
What?
POP Cinema พุธที่ สิบเอ็ด พบกับสกู๊ปพิเศษของสุดยอดผู้กำกับแห่งยุค เควนติน ทาเรนติโน กับ สิบ หนังโปรดประจำปี สองพันสิบสาม ว่าแต่จะมีเรื่องไหนที่ตรงใจกับเพื่อนๆบ้าง ต้องรอติดตาม Asian Society ศุกร์ที่ สิบสาม พบกับ เจ็ด หนุ่มเคป๊อปเลือดใหม่ไฟแรงอย่างบังทันบอยส์กับการเยือนประเทศไทยครั้งแรก พร้อมติดตามเบื้องหลังการถ่ายปกมินิอัลบั้มชุดล่าสุดของ ห้า หนุ่มพลังแสงชายนี่ ศิลปินพิเศษประจำเดือน ศุกร์ที่ สิบสาม พบกับเหล่าศิลปินไทยทุกค่ายเพลง ที่จะมาสร้างสรรค์ความครื้นเครง บรรเลงความสนุกสนาน และส่งมอบความสุข สิบสาม ชั้น กับของรางวัลสุดพิเศษแบบจัดเต็มเพื่อชาว POP TV โดยเฉพาะ กับรายการพิเศษต้อนรับปีใหม่ สี่ ชั่วโมงเต็ม ตั้งแต่ สี่ โมงเย็นถึง สอง ทุ่ม กับ POP TV Present สุข สิบสาม ที ดี สิบสาม หน